มาถึงตอนนี้นะครับ หลายๆคนก็น่าจะเห็น teaser ใหม่แล้วนะครับ ของ One Piece Live Action บน Netflix นะครับซีซั่นสองนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับองค์กรชั่วร้ายนะครับ Baroque Works นะครับก็จะเป็นผู้ร้ายหลักนะครับของ One Piece ภาคนี้นะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะไปถึงหัวหน้าของ Baroque Works ครอกโคไดเจ็ดเทพโจรสลัดหรือเปล่า ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือไอ้ภาคเนี้ยมันเป็นการ์ตูนประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วเว้ยซึ่งตอนนั้นที่ผมอ่านน่ะผมยังเด็กมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้พอกลับมาดูในฐานะเป็นผู้ใหญ่แล้วอะแต่ละคนในองค์กรอะคือโคตรไม่เต็มอะต้องเท้าความอย่างนี้ก่อน คือครอกโคไดเจ้าของ Baroque Works เนี่ยเขาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดอารมณ์ประมาณแบบมาเฟียอะไรประมาณนี้ครับดูจากการแต่งตัว ซึ่งเขาก็จะเป็นคนแบบจริงจังชั่วร้าย มีความทะเยอทะยานสูงมาก แต่ว่าพอมาดูแล้วอะแต่ละคนในองค์กรอะพี่คัดมาได้ยังไงอ่ะผมว่าอาจารย์โอดะตอนคิดตัวละครนี่คือแบบดมมาเยอะ เริ่มแรกก่อนนะครับก็คือ Miss Wednesday นะฮะเป็นหนึ่งในองค์กรผู้ร้ายที่ชั่วร้ายที่สุดนะครับของแกรนด์ไลน์นะฮะแต่ความสามารถคือเต้นระบำเพื่อสะกดจิตคน ส่วนมิสเตอร์เอสนะครับอีกหนึ่งคนใน Baroque Works ซ่อนปืนไว้ในผมนะฮะสามารถเอาออกมายิงได้เอากับเขาดิซึ่งสองคนนี้นะครับก็จะแผ่วไปเลยนะครับเมื่อเราไต่ระดับนะครับของ Baroque Works ไปจนถึงมิสเตอร์ไฟว์นะครับโอเค คนนี้หน้าตาเริ่มดูดุขึ้นแล้ว แถมยังมีความสามารถนะครับ ผลระเบิดนะฮะทำให้ทุกอย่างเป็นระเบิดได้ แต่วิธีการใช้งานของแกคือแคะขี้มูกมายิง มันไม่มีวิธีใช้ผลไม้ปีศาจดีกว่านี้แล้วใช่ไหม แบบใช้ปืนก็ได้ ยิงเป็นเหงื่อเหมือนบาคุโก ในเรื่อง My Hero ก็ได้หรือเปล่า ต้องยิงขี้มูกจริงเหรอ แล้วไอ้มิสเตอร์สามเนี่ย พี่แกเป็นองค์กรชั่วร้ายยังไงวะ คือต้องเป็นคนที่ภูมิใจในตำแหน่งตัวเองมากนะครับ เพราะว่าตั้งทรงผมตัวเองเนี่ยเป็นเลขสามองค์กรชั่วร้ายนะแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับ Miss Golden Week นะครับคู่หูของมิสเตอร์สามเนี่ยที่เราต้องบอกนะครับว่า Baroque Works เนี่ยยิ่งตัวเลขมันน้อยแค่ไหนอ่ะมันยิ่งเก่งเว้ย Miss Golden Week เป็นศิลปินดูเด๋อๆหน่อย ความสามารถคือวาดรูป แต่เป็นแบบวาดรูปเพื่อสะกดจิตคนโอเคก็ยังเก่งอยู่ แต่แบบหน้าตาแบบเนี้ยเก่งอันดับสามนะครับขององค์กรชั่วร้ายแห่งแกนไลน์ดมมาเยอะแน่ๆอาจารย์โอดะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า One Piece Live Action เนี่ยมันจะไปจบลงที่ chapter ไหนนะครับของการ์ตูนนะฮะแต่ถ้ามันไปถึงมิสเตอร์สองเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห องค์กรชั่วร้ายสุดๆคอกโคไดเนี่ยจ้างมาได้ยังไงแต่ละคน